สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า <coughs> ก็ไล่วันก่อนผมไปดูคลิปวิดีโอนะครับที่เขาพูดถึง อดีตนักร้องที่เสียชีวิตไปแล้วอย่างคุณแหวนฐิติมานะครับที่เป็นนักร้องดังในอดีตนะครับยุค 90 เขาพูดถึงผลงานเพลง ใครสัญญิงสัญญานะครับของคุณแหวนฐิติมา เขาบอกว่าเป็น วิธีการแต่งเพลงแบบกวนตีน แต่ว่าทีนี้นะครับการกวนตีนนั้นก็ มันกวนตีนมาจากอะไรครับก็มาจากผลงานเพลงของคุณ อัศนีวสันต์นะครับชื่อเพลงว่าก็เคยสัญญา ก็เคยสัญญานะครับผมก็ทีนี้ปรากฏว่า ผมฟังดูแล้วมันกวนตีนจริงนะครับแต่ว่าทีนี้ปัญหาคือ ทำนองไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าถ้าเอาตามแบบฉบับโบราณเลยนะครับย้อนกลับไปสมัยโบราณก็ส่วนมากจะเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับเขาก็จะใช้วิธีการคือ เขียน ทำนองขึ้นมา หนึ่งทำนองนะครับแต่ว่า คีย์เพลงนั้นเขาจะแต่งเป็นสองคีย์คือคีย์ผู้ชายกับคีย์ผู้หญิงนะครับจะไม่ใช่คีย์เดียวกัน แล้วก็ใส่เนื้อเข้าไปนะครับเป็นซ่องเนื้อ คือไล่ๆเพลงสมัยก่อนเลยครับ มันก็จะมีคีย์ผู้ชายคีย์ผู้หญิงนะครับให้เห็นว่าอ้อเพลงนี้ผู้ชายร้องอ้อเพลงนี้ผู้หญิงร้องนะครับ ก็อารมณ์จะประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ผมก็เลยเอาวิธีการนี้ต้อง ขออนุญาตเจ้าของผลงานด้วยนะครับก็คือ ผมกราบขออภัยตรงนี้ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะครับก็ ถ้ามองว่าเป็นการกวนตีนนะครับก็เนี่ยครับเป็นวิธีการกวนตีนคือผมใช้เทคนิคของคนโบราณเลยนะครับมาทำเพลงที่ผมจะร้องให้ฟังนี้เป็นเนื้อไม้นะครับของต้นฉบับชื่อเพลงว่าฉันไม่มีของวงทีที ผมไม่แน่ใจว่าใช้ชื่อวงนี้หรือเปล่านะครับ เพลงนี้จะมีชื่อเพลงว่า คุณต้องมีนะครับ มาลองฟังกันดูว่าครับว่าเพลงนี้ เนื้อหาของเพลงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมร้องจบแล้วนะครับก็ มาลากันตอนถ่ายเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนจะฟังเพลงก็คืออย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องนี้นะครับ เอาละครับเริ่มต้นฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับ คุณคนดี ฉันขอตอบคำถามคุณก่อน ก่อนที่คุณจะคิดเป็นอื่นเกินไป คุณคนดี ฉันขอให้คุณฟังฉันหน่อย อาจจะใช้เวลาตอบไม่นาน โอ้ จะไม่ถามว่าคุณรักกันไหม ตอบเลยตรงนี้ฉันไม่สนใจ เพียงแต่อยากให้เข้าใจ ในบางอย่าง ที่ฉันจะตอบคุณ คุณต้องมีชุดวิวาห์ให้ฉันได้ใส่ ต้องมีแหวนกำไรให้ฉันได้สวม ต้องมีงานเลี้ยง ต้องมีตัดเค้ก ต้องมีสินสอดแพงแพงให้กัน ต้องมีการ์ดอวยพรดีๆสักใบ ต้องมีฤกษ์ยามดีให้ฉันได้รู้กำหนด แล้วคุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจฉันไหม นี่คือเรื่องจริงๆที่ฉันกำหนด ถ้าคุณไม่ทำยังไงไม่ไปด้วยกับคุณ จะไม่ถามว่าคุณรักกันไหม ตอบเลยตรงนี้ฉันไม่สนใจ เพียงแต่อยากให้เข้าใจ ในบางอย่าง ที่ฉันจะตอบคุณ คุณต้องมีชุดวิวาห์ให้ฉันได้ใส่ ต้องมีแหวนกำไรให้ฉันได้สวม ต้องมีงานเลี้ยง ต้องมีตัดเค้ก ต้องมีสินสอดแพงแพงให้กัน ต้องมีการ์ดอวยพรดีๆสักใบ ต้องมีฤกษ์ยามดีให้ฉันได้รู้กำหนด คุณต้องมีชุดวิวาห์ให้ฉันได้ใส่ ต้องมีแหวนกำไรให้ฉันได้สวม ต้องมีงานเลี้ยง ต้องมีตัดเค้ก ต้องมีสินสอดแพงแพงให้กัน ต้องมีการ์ดอวยพรดีๆสักใบ ต้องมีฤกษ์ยามดีให้ฉันได้รู้กำหนด แล้วคุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจฉันไหม นี่คือเรื่องจริงๆที่ฉันกำหนด ถ้าคุณไม่ทำยังไงไม่ไปด้วยกับคุณ ถ้าคุณไม่ทำยังไงไม่ไป ด้วยกับคุณ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผลงานเพลงที่ ต้องใช้คำพูดตรงนี้ว่า กวนตีนนะครับ อันนี้คือวิธีการของคนโบราณเขาทำไว้นะครับ ผมก็ จำรูปแบบมาใช้นะครับ ก็ คือบังเอิญว่า พันเผือครับ มันลงล็อกกันพอดีครับ เป็นคำถามที่ผู้ชายถามผู้หญิงไปนะครับ เราก็ตอบในฐานะที่แปลกนะครับ ตอบแทนผู้หญิงด้วย เพราะว่าบางท่านบางคนอาจจะชอบอย่างนี้ที่ผมถาม <coughs> ที่ผมตอบแทนนะครับ ต้องขออภัยด้วย บางท่านอาจจะชอบที่ผมตอบไปแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ใครที่ได้มาฟังแล้วจำต้นฉบับเพลงฉันไม่มีได้นะครับ หรือว่าเจ้าของเพลงนะครับ เข้ามาได้ยินโดยบังเอิญ ผมกราบขออภัยและขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะก๊อปปี้เพื่อการอื่นเลย เป็นการทำให้เห็นว่าเพลงนี้ครับมีการร้องแก้ด้วยนะครับผม ถ้าพันพรือก็อยากให้เจ้าของเพลงฉันไม่มีติดต่อกลับมาหาผมด่วนเลยครับ ถ้าได้ฟังเพลงนี้นะครับ หรือว่าพันพรือ เดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์เพลงนี้นะครับ เอาไปใส่ไว้ที่คอมเมนต์เพลงฉันไม่มีนะครับ เพื่อว่าใครไม่รู้ว่ามีเพลงแก้นะครับ จะได้เข้ามาฟังนะครับว่าเพลงนี้ผมร้องไว้แก้เพลงฉันไม่มี ชื่อเพลงว่าคุณต้องมีครับ กวนตีนมาพอสมควรแล้วก็กราบขออภัยเจ้าของเพลงด้วย แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟัง แล้วก็รับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแล้วครับ ขอขอบคุณท่านที่ไปชมคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายตอนไปหาหมอนะครับ หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ มีการจอดมอเตอร์ไซค์ผิดกฎจราจรคือล็อกกุญแจไว้นะครับ คุณตำรวจก็ไปล็อกไว้ทั้งหมดที่ผมถ่ายมาให้เห็นกันก็คือสองคันนะครับ แต่จริงๆ ล็อกกุญแจมากกว่านั้นครับ ก็เนี่ยครับ นิสัยคนไทย สะดวกเข้าว่า ง่ายเข้าไวนะครับ แต่ว่าพอมีปัญหาอะไรขึ้นมา ก็อาจจะไปโทษคนนู้นคนนี้ รวมทั้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองด้วยนะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้คุณตำรวจที่ทำงานในวันนั้นละครับ เอาละครับ ยาวมาพอสมควรแล้ว ก็ไปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม